โลโลหนึ่งสอง โอเค เดี๋ยวเราจะ add board นะครับ add board นี้นะ นี่บอร์ดที่เป็นแบบนี้ นี่ให้ดูรูปก่อน ไอ้ที่ผมมีเป็นบอร์ดสีเขียวนะ เป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะมา add ให้มันใช้กับตัว Arduino IDE ได้นะครับ เดี๋ยวดูบอร์ดเดิมๆที่ผมมีในโปรแกรมใน IDE นะ มีแค่นี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มี 7 ชนิด เดี๋ยวจะ add ก็อันดับแรกไปเอา url มาก่อน url อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะไว้ในคอมเมนต์ มาที่ preference ที่ตรงนี้นะครับ วางลงไป กดโอเค โอเค add board มาตรงนี้ board manager LGT ไม่ใช่ GT บอร์ดนี้นะครับ นี่นะ install โอเค install close กากบาทออกไป กากบาทออกไป เข้าใหม่ มาดูบอร์ดใหม่นะครับ นี่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แรกมี 7 อันนี้เพิ่มเข้ามานะครับ ก็เลือกเป็นตัวนี้ แล้วมันก็จะมีให้เซตนะครับ เป็น internal clock นะโอเค ก็ประมาณนี้ครับผม เรียบร้อย